เคยมีวันที่รู้สึกแบบมีความสุขแต่ เป็นวันที่มีความสุขไม่สุดไหม มันเป็นอะไรที่แบบ จะต้อง balance ความรู้สึกตัวเองให้ดีมากๆว่าตอนนี้ฉันควรที่จะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย อย่างเช่น เมื่อประมาณ10นาทีที่ผ่านมา เราสอบเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ผ่านพอดีแบบผล ประกาศออกมาว่าเราผ่านพอดีโอเคเป็นสิ่งที่เราแบบว่าดีใจ happy มีความสุข แต่พอหลังจากนั้น ผ่านมา20นาทีเงี้ย เราก็มารู้ว่าแบบ คนที่เราสนิทมากๆอะไรเงี้ยเขาจะต้องไปเรียน ต่างประเทศ คือเขาได้ไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ ที่แรกก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะทำใจมานานแล้วนะแบบ สักพักใหญ่ๆเลยแหละในการที่จะ balance ความรู้สึกตัวเองอยู่ว่าโอเค มันเป็นชีวิตของเขามันเป็นทางเดินมันเป็น เส้นทางการเลือกเดินของเขาอะ แล้วแบบ มันเป็นผลดีต่อชีวิตของเขาจริงๆอะไรเงี้ย แต่ว่า มัน ก็มีความรู้สึกของความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นอยู่อะกับ จะพูดว่าไงดีวะ มัน ยากจัง แต่แบบเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปล้างชีวิตใครไว้ถูกไหม ถูกไหมถูกไหม ก็เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เวลาที่เราคิดที่จะทำอะไรหรือว่าแบบ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเราเป็นคนที่มีความทุ่มเทมากเกินไปหรือเปล่ากับ ไม่ใช่กับแค่เรื่องนี้นะกับทุกเรื่องเลยซึ่งเรารู้สึกว่าเรา balance ชีวิตไม่ดีอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือเราค่อนข้างที่จะไปในทาง มุมของการแบบมุมของความซีเรียสหรือว่าแบบมุมแบบ คิดมากคิดเยอะ คิดแบบคิดอย่างเดียวคิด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 อยู่นั่นแหละคิดไม่มีวันจบแบบคิดจนนอนไม่หลับคิดจนมีปัญหาเกี่ยวกับการนอน คิดจนนอนเช้ามาฟังเสียงไก่ขันทุกวันอะไรเงี้ย คือบางทีเราก็รู้สึกอิจฉาคนที่เขาแบบว่าไม่ต้องใช้ความคิดขนาดนั้นไม่ใช่ว่าด่านะไม่ใช่คำด่านะหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ balance ชีวิตได้ก็คือโอเคคิดก็คือคิดคิดก็คือรู้ว่าเรื่องนี้ต้องคิดจริงๆอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่เอาทุกเรื่องมาคิดแล้วก็เอามากองรวมกันเป็นความคิดที่แบบก้อนใหญ่มากๆแล้วเราก็จะต้องโฟกัสขนาดนั้น ซึ่งไอ้จุดนั้นอะมันก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความทุ่มเทกับทุกเรื่องเลยจนแบบ เราอาจจะละเลยแบบบางอย่างในชีวิตเราไปอย่างเช่น สุขภาพหรือว่า อย่างเช่น จิตใจของเรา เรามัวโฟกัสกับ เป้าหมายมากเกินไปว่ามันจะต้องมีความ perfect แล้วก็ เป็นเส้นตรงที่เราจะเดินไปให้ถึงเส้นชัยแบบเป๊ะๆเลยอะไรเงี้ย จนบางทีเราลืมมองแบบ ข้างทางของเราไปว่ากว่าเราจะผ่านจุดนี้มาได้อะ มันก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะอะไรเงี้ย เหมือนจะเป็นการหลุดประเด็น แต่ถ้าวกกลับไปก็คือ ง่ายๆเลยทุกคนมีความเห็นแก่ตัวในตัวเองทั้งนั้น เพราะทุกคนยังมีความต้องการอยู่ไงในชีวิต ประมาณนี้ ในจุดของขอวกกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง คือในจุดของการที่เราเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะคิดมากอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นคนคิดมากของตัวเอง คือเราเป็นคนคิดมากแบบเวลาทำอะไรเราต้องมีความแบบ ไม่รู้ว่าต้องเป๊ะขนาดนั้นไหมแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าตีเส้นไม้บรรทัดอะใช้ไม้บรรทัดตีเส้นอะ ถ้ามันไม่ตรงเราก็จะนั่งตีอยู่อย่างนั้นจนกว่ามันจะตรงแล้วได้องศาที่พอดีที่เราต้องการจริงๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างที่จะ มีความ ตึงเกินไปในการใช้ชีวิต หลังจากนั้นมาเราก็รู้สึกว่าคนเราอ่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเดินเส้นตรงแบบอย่างเดียวเราเลี้ยวบ้างก็ได้นึกออกปะ แบบบางทีการที่เราเลี้ยวแล้วเราหลงอ่ะมันอาจจะทำให้เราอ่ะไปเจอความสุขที่เราแบบ ไม่ได้คาดคิดขึ้นมาก็ได้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าแบบการที่เราไปเจอเส้นชัยแล้วมันจะทำให้เรามีความสุขแบบสุดๆก็ได้อะไรเงี้ย คือ ทุกคนไม่ใช่บอกว่าทุกคนสิ จะบอกว่าคนส่วนใหญ่แล้วอะ ละเลยการชื่นชมตัวเอง ว่ากว่าจะมาถึงแบบกว่าจะมาเป็นตัวเองในจุดเนี้ย มันก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่ามัวที่จะไปมอง ตัวของอนาคตหมายถึงว่ามองตัวเองในอนาคตมากเกินไปที่จะมามองตัวเองในปัจจุบัน ว่าในปัจจุบันเนี้ยตัวเราเนี่ย ผ่านอะไรมาบ้างในเส้นทางเดินของตัวเองเงี้ย แล้วเราอะได้รู้สึกชื่นชมตัวเองบ้างไหมว่า กว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้อะ มันยากเหมือนกันนะ อะไรเงี้ย ยกตัวอย่างเช่นเราคิดว่าเราอาจจะแบบไม่ได้เป็นคนเก่งวิชาคณิตศาสตร์อะไรมากมาย แบบ เรียนได้พอผ่านอะไรประมาณเนี้ย จนวันนึงเรามาเรียนแล้วเราตก เราก็นั่งโทษตัวเอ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 งคิดอยู่อย่างนั้นแหละคิดที่จะโทษตัวเอง โทษไปเรื่อยๆซึ่ง เรามองว่าการโทษตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่ามันทำให้เราตระหนักรู้ว่า เราอะพลาด นึกออกปะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือเราไม่ได้จมอยู่กับความพลาดนั้นของเราอะ เรารู้สึกว่ามันจะต้องมีเส้นทางสักเส้นหนึ่งสิวะที่มันทำให้เราชนะได้อะ แต่แบบแม่งไม่ง่ายเลยเว้ยแบบ มันไม่มีอะไรง่ายอยู่แหละ ในการที่จะต้องสู้นะแค่คำว่าสู้อ่ะมันก็ยากแล้วอ่ะแบบ แค่คำว่าสู้กับอะไรสักอย่างนึงอ่ะมันก็ยากแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปสู้กับคนอื่นหรอกแค่สู้กับตัวเองอ่ะในเมื่อวานอ่ะ ยังยากเลยบางที ซึ่งไม่ได้จะมาบอกให้ทุกคนเชื่อตามเรานะอาจจะแบบฟังเพลินๆชิลๆหรืออะไรเงี้ยไปก็ได้ว่าแบบ มันเป็นจุดที่แบบว่า คนเราส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยนะไม่ค่อยหรอกที่จะชมตัวเอง กันเท่าไหร่ แบบถ้าลองมองย้อนกลับไปอะในจุดในเรื่องเนี้ยที่เราสนใจอะ เมื่อวานเราอาจจะ0วันนี้เราอาจจะเป็น10พรุ่งนี้เราอาจจะเป็น20แต่เราอะกลับอยากที่จะ มองตัวเองในจุดที่เป็น70หรือ80คือเราคาดหวังกับการที่เราเป็นเราใน70หรือ80อะแต่ตอนนี้เราอยู่ที่20ซึ่งกว่าที่เราจะมาถึง20อะเราเริ่มจาก0ไง แต่เราไม่ได้มอง เรามองนู่นเลย70มันก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นคนที่แบบคิดวนไปเรื่อยๆจนแบบ สุดท้ายก็ ต้องมานั่งเครียดกับตัวเองแล้วก็หาทางออกให้ตัวเองไม่เจอ ก็ สิ่งที่อยากจะมาฝากในวันนี้ก็คืออยากให้แบบว่าทำอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเราเต็มที่แล้วเราจะไม่เสียดายพูดคำเดิมเลยว่าเราจะไม่เสียดายที่เราได้ทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้แบบเป็นคนที่ชื่นชมตัวเองให้มากๆอ่ะแบบ ไม่ได้ชื่นชมตัวเองมากๆจนเป็นคนที่หลงตัวเองหรืออะไรนะแต่ว่า หมายถึงว่า แบบไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องเอาตัวเองไปเทียบกับใครอะแค่เอาตัวเองไปเทียบกับตัวเองในเมื่อวาน ว่าเรา เก่งขึ้นขนาดเนี้ยในด้านใดที่เราแบบอยากจะโฟกัสมันอยู่อะแค่นั้นมันก็คงจะเพียงพอแล้วสำหรับคนคนนึงอะไรเงี้ย ก็อยากให้ชมตัวเองให้มากๆนะเพราะว่าแบบ กว่าจะมาเป็นเรา มันก็ไม่ง่าย ก็ขอบคุณที่ เราฟังมาถึงจุดนี้นะแล้วก็ นั่นแหละมันไม่มี อะไรที่จะเป็น เขาเรียกอะไรอะบวกกับลบอย่างเดียวหรอกมันก็ต้องมีอะไรที่มันแบบ ค่อนข้างที่จะดึงๆกันอยู่ ดึงๆกันอยู่ มีแต่ว่าวันนี้มันฝั่งไหนมากฝั่งไหนน้อยแบบเหมือนเล่นชักเขย่อกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าแบบเราเจออะไรแบบสุดโต่งในวันนั้นสักอย่างนึงอะให้เตรียมรับมือไว้เลยว่า มันต้องเจออีกฝั่งนึงด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ นั่นแหละ ทุกอย่างก็คือเตรียมใจไว้ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะสวัสดีค่ะ